อ่ะ
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งอย่างเดียวฟังเสียงเครื่องยนต์
สุดยอดเลยรถตอนนี้
น้ำที่นี่แรงกว่าบ้านเราอีก แล้วก็เย็นมากน้ำมาจากไหนเนี่ย
น้ำ สวยมากอ่ะเอากลับบ้านขอเจ้าหน้าที่ได้ไหมอ่ะ อืม สวัสดีค่ะพ่อจ๋า
เฮ้ยนี่ใครก็มาอุดหนุนได้นะครับนี่ร้านน้องร้านน้องกันอยู่กับครับนี่
ร้านแม่บัวจันทร์ แม่บัวจันทร์เจ้า
อ๋อร้านแม่บัวจันทร์ <laughs> จะถามชื่อลูกสาวว่าติ๊กติ๊ก
ร้านน้องแอนเจ้า
อ๋อร้านน้องแอนอ๋อร้านน้องอ่าเห็นไหมโอ้ยน้ำตกภูซางครับมีมีทางเดินขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับนี่ มานะครับสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับพี่น้องวันนี้จะพาเพื่อนๆมานอนที่ภูลังกาครับ มากับรถ camper van เรานะครับวันนี้ก็ อากาศดีนะครับในเขตจังหวัดของจังหวัดพะเยาเชื่อมต่อกับอำเภอเชียงคำติดกับจังหวัดเชียงรายนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ลุงเด่นได้มานะครับก็เดี๋ยวลองตามกันไปดูว่าบรรยากาศนะ กลางวันนู้อาจจะดูร้อนๆหน่อยเนาะแต่ตอนเช้าจะมีทะเลหมอกให้เราได้สัมผัสหรือเปล่าต้องรอติดตามนะครับ นี่ครับมาถึงนะครับ วนอุทยานภูลังกาครับพี่น้องอ่าเรียกตรงนี้เลย กานะครับก็จะมีทางลัดเข้าไปอีกทีหนึ่งพี่น้องดูชันมาก เหมาะสมกับรถตู้มาไหมหรือเปล่าเนี่ยทางที่จะไปจังหวัดน่านด้วยครับตรงนี้นะครับ โอ้นี่ชันชันพอสมควรครับวัดรอบเกือบสามพันรอบนะครับ นะ
แต่เส้นดีนะเส้นทางดี
อ่าแต่แต่ถนนโอเค ที่ลุงเด่นไปเที่ยวเวลาจะไปหลวงพระบางก็ต้องมาเส้นนี้แหละครับนะแล้วไปข้ามด่านห้วยโกดนะครับแล้วก็ไปหลวงพระบางไปที่สปปลาวนะครับ ก็จะใช้เส้นทางนี้นะครับผมมาบ่อยอยู่เส้นนี้ นะ ไปกันเรื่อยๆครับเกียร์สองอย่างเดียวพี่น้องมันขึ้นดอยชันครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะขึ้นแบบชันๆลงก็ลงแบบ นี่เลยหักศอกครับเลขแปดหักศอก ลงก็ต้องลงเกียร์หนักๆครับดูข้างหน้านี้โอ้โห อู้ใส่เกียร์อะไรดีเนี่ย <laughs> ใส่เกียร์อะไรดีเนี่ย เหี่ยวทั้งนั้นเลยครับ เออ นี่ ลงแบบหนักๆครับแต่ว่าวิวข้างหน้าสวยเป็นภูเขาใหญ่นะครับนู่น ไม่รู้เราจะได้ขึ้นถึงสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่ารถจะขึ้นถึง
ถึงดอยภูลังกาเหรอ
ภูลังกาอยู่ข้างบนจะถึงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้ามีที่จอดที่มันสวยๆเราก็จะจอดนอนดูทะเลหมอกกันพรุ่งนี้เช้านะครับอ่า
ค่ะ
ลองไป วิวสวยครับหัวปลีเต็มข้างทางเลย ใครนอกมาปลูกกล้วย <laughs> ข้างทางเนี่ย มีมะละกอมีกล้วยด้วยโอ้ไม่อดตายนะครับ ไปไปพี่น้องครับลงดอยมาแล้วก็เข้าสู่ วนอุทยานภูลังกานะครับเข้าเข้าเขตภูลังกานะครับนี่ สวยมากครับโอ้ดอกไม้
ดอกไม้ไร่นี่ไง
โอ้สวยเนาะ
ไร่กระซิบรักว่ะ
อะไรกระชิบกระซิบละใครมากระซิบกันอยู่กลางป่าเนาะ ไปไปดอยชันมาครับพี่น้อง วัดรอบไปที่สามพันรอบแล้วครับรถตู้ฟังเสียงรถตู้ร้องครับอืดอาดอืดอาดเลย
มันชันแล้วมันโค้ง
เออชัน
สุดยอดเลยอะค่ะ
ครับ
น่ากลัว
ถ้าถ้ารถตู้มาแบบเต็มคันนี้ก็ไม่แนะนำนะผมบอกบอกไปก่อนนี่แค่หนึ่งครับ ถ้ารถตู้แบบคนเต็มลำนี่ก็ไม่ไม่แนะนำนะมันชันมากครับ วัดรอบไปที่สามพันกว่านะครับ เอ โอ้มันงี้แหละมันถึงจะได้เน้นความสูงเอาเกียร์สองไหวไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คิดว่าได้ขอนอนน้ำเถียงหน้านี่ก่อน
ยังไม่สุดอีกครับยังไม่สุดอีก สุดที่เหอะหัวใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมละ <laughs> เอาน่าจะสุดอะโอ้ยแต่ว่าวิวข้างล่างสูงมากครับ
แต่วิวสวยเออ
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
เด็ด
เกียร์หนึ่งอย่างเดียวฟังเสียงเครื่องยนต์
สุดยอดเลยรถตอนนี้
สองไหวไหมเนี่ยสองไหวไหมเนี่ยเอาหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน ชันมากต้องดูถนนด้วยสิถ่ายแต่ที่ต้องดูถนนหน่อย
เออ ดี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 
เออฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ มาถึงเขตอนุรักษ์พันธุ์ สัตว์ป่าภูลังกา แนวเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน
โอ้โห
โอ้อุทยานภูลังกามาถึงแล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่ทำการมีเจ้าที่อยู่ไหมเนี่ย
ไม่มี
มีคนเมื่อเช้า เอฟ ซี เมื่อวานเจอ เอฟ ซี เขาบอกว่ารถตู้น่าจะขึ้นไม่ได้นะลุงเด่นตรงนี้หรือเปล่า
น่า น่าจะตรงนี้แหละค่ะลุงเด่นไอเนี้ยคือรถตู้เรามาสันสองคนไง
มาแบบนี้ก็คิดถึงรถฟอร์ดนะถ้ารถฟอร์ดนี่ไม่ต้องได้ค้างเลยฟอร์ดนี่เหยียบนิดเดียวไปเลย ไม่เหมือนแต่อันนี้ก็เอาหน่อยเพราะมันหนักนะรถตู้เนาะ
อ่า
แต่ว่าขึ้นมาถึง จุด
แต่ถ้าบรรทุกคนมาเยอะๆนี่ไม่แนะนำเนาะ
ไม่แนะนำนะ
เพราะว่ามันชันมากอ๋อ
โอ้ เอาหนึ่งอีกแล้วครับเอาหนึ่ง
นี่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 ก็จะชันอีกแล้วนะคะนี่ อืม
ติดต่อเจ้าหน้าที่
ติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวใส่แมสก่อนขาสั่นเลย
ตอนที่มันทั้งโค้งทั้งขึ้นแล้วเนาะเราน่าน่ากลัวนะลุงเด่นเนาะ
พี่เขาให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาใส่มาอะไรนะมาพักที่ได้ไหม ถ้ารถผมเป็นรถบ้านเรามาจอดนอนได้ไหม ตรงไหนพี่ มันจะชันกว่านี้อีกไหม โอเค จ้าจะขอบคุณครับพี่ครับ นอนได้นะถ้าใครอยากมาเที่ยว
อ๋อค่ะ
มันจะโดนไม้หรือเปล่าราคาโดนไม้ไหมครับ
นิดเดียวนิดเดียวป่ะ
แต่ว่าตรงนี้เพิ่งจะกี่โมงเองเนี่ยเพิ่งจะบ่ายโมงเองนะแล้วเราจะไปอยู่ในทำอะไรกันเนี่ย แล้วไม่มีนักท่องเที่ยวเลยดู
ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ไงแล้วไงคันหนึ่งมาแล้วคันหนึ่งมาแล้วมีมีรถมาอยู่นะคะ
เดี๋ยวเขาก็มีจุดคัดกรองนะ
อ่า มาคัดกรองตรงนี้ ลานตรงนี้ใช่ไหมคะที่เขาจะให้เราขึ้นนอน
โอ้นี่ไงลานกางเต็นท์ข้างบน
ชันไหมล่ะ
สี่กิโลอ่ะ สี่กิโลขึ้นไปเนี่ย ไหวไหมล่ะรถตู้ลุงเด่น
โอ้มันชันไหมเขาบอกชันไหมล่ะ
เขาบอกก็นิดๆหน่อยๆ
นิดนิดหน่อยหน่อยหน่อยซ้ำใดระบาดนี่ โอ้ ชันเอาการอยู่เด้อ
เหมาะกับรถตู้ไหมล่ะ ก็ดูเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะดูไม่ชัดว่าเขาอยู่ประจำ
เออเราชันเนาะ
ชันชัน
อ๋อนี่ไงเขามีลานกลางเต็นท์ให้เป็นเป็นหมายเลขเลย
โอ้ เป็นล็อกเป็นล็อกเนี่ยแต่ว่าจุดสูงสุดนี่รถมันจะขึ้นไม่ได้
วู้เห็นตัวอะไรไม่รู้วิ่งมา
แมว
สวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถอยเขาเนี่ย
โอเคค่ะ
เราก็ไม่เคยมาครับภูลังกาเนี่ย <laughs> แล้วมาตรงนี้ดูเขามีลานนะจอดรถให้จอดอย่างนี้แล้วก็ให้ให้เป็นเป็นล็อกล็อกได้ห้ามจุดไฟอะไรนะแล้วก็มีเราอยู่ คันเดียว แล้วก็ข้างบนนี้เป็นจะเป็นวิวของภูลังกาครับให้เอาเต็นท์ไปกางข้างบนได้นะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูเขาเขาห้ามมารถยนต์ขึ้นไปนะครับก็ รู้สึกมีอ๋อมีห้องน้ำห้องท่าสบายดีมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายมีห้องน้ำสบาย นะแต่ว่า อ๋อตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบสามเอง ถ้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะทำอะไรกันเนี่ยตั้ง สี่ห้าชั่วโมงเนี่ยครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูวิวภูลังกาก่อนว่าเป็นยังไงถ้ามันโอเคก็อาจจะนอนแต่ถ้าไม่โอเค ก็จะขับรถลงไป
แต่เขาก็ให้ดังได้นะลุงเด่นเนี่ยมันก็มีคนก่อไฟอยู่นะ
นี่ก่อแค่นี้เนี่ยเขาเผาอะไรไม่รู้ เขาห้ามมันเป็นอุทยานเขาไม่ให้ก่อไฟหรอก นะนี่ครับ ห้ามก่อไฟแล้วก็ข้างบนเราน่าจะเห็นวิว สวยๆครับเดี๋ยวตามมันขึ้นไปดูหน่อย ถ้ามันโอเคก็นอนถ้าไม่โอเค แต่เราไม่ได้เอาเต็นท์มานะเพราะว่าเราเป็นรถบ้าน
เรานอนในรถไง
แต่ว่าไม่แนะนำให้เอารถตู้ขึ้นมาภูลังกาสักเท่าไหร่ถ้าแบบผู้โดยสารเต็มรถอย่างนี้นะผมไม่แนะนำดีกว่า เพราะว่า
รู้ละทำไมเขาไม่ให้เอารถขึ้นมาตรงนี้มันลื่นนะเนี่ย
โอ้ยมันต้องโฟร์วิวนั่นแหละ ไปเดี๋ยวตามขึ้นไปดูบรรยากาศสวยๆข้างบนก่อนนะครับอ่า สวยครับเอา ความสูงที่อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบแปด เมตรอุทยานแห่งชาติ ถ้ำสะเกินครับโอ้สวยจริงเนาะ โอ้สวยจริงครับก็ เย็นด้วยนะอุณหภูมิที่นี่ครับ ข้างล่างนี่ถ้าช่วงตอนเช้าๆคงจะมีทะเลหมอกครับมีหมู่บ้านอยู่ข้างล่างนั่นด้วยนะ
อืม
เห็นไหม นั่นครับ
น่าจะสวย
มีหมู่บ้านแล้วก็ ชาวบ้านก็ปลูกยางพารา นะครับใบเหลืองเลยสวย เป็นเขตติดกับจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับเนี่ยติดจังหวัดน่าน น่านเชียงรายแล้วก็เชียงคำพะเยามันจะอยู่ มันอยู่ใกล้กันโซนเนี่ยไม่รู้ภูชีฟ้าอยู่ทางไหนนะครับที่จริงที่ดอยแถวนี้เขาไม่ปลูกนี่เนาะต้นอะไรนะ
ซากุระเหรอ
อ่าซากุระ เดี๋ยวขอถอดแว่นก่อน
เหนื่อย
อยู่เป็นอุทยานแต่อยู่กันสองคนเลยครับไม่มีใครมา <laughs> มากันสองคน ถ้าจะนอนก็คงจะเงียบมากหนึ่งเงียบมากสอง มันต้องอยู่อีกกี่ชั่วโมงอ่ะกว่ามันจะมืดอ่ะ กี่ชั่วโมงนี่
แต่ก็เรามาถึงแล้วนะ
อ่ะ
สบายใจแล้ว
แต่ก็มาถึงแล้วมาให้มันหาย หายอยากมานะครับ
มีต้นมะกอกด้วย
มะกอกป่า สดชื่นแต่ถ้าไม่นอนนี่เราก็หรือว่าเราจะขับรถไปนอนริมโขงไหม
ได้ค่ะ
อ่า
ถ้าเราเรามาเห็นละมาถึงหลายปีแล้วที่เราอยากมา
ใช่เวลามาจังหวัดน่านก็จะขับรถผ่านจุดนี้ประจำแต่ยังไม่เคยขับรถขึ้นมา
แต่มันก็
เขาก็บอกอยู่นะไม่ถ้ารถตู้ไม่แน่ใจโรงเรียนจะขึ้นมาได้หรือเปล่า
เออก็คนบอกหลายคนนะ เอฟ ซี ก็บอกเมื่อคืน
ที่เราเอาขึ้นมาแล้วไม่ใช่เราฝืนนะ ผมไม่ได้ฝืนแบบขับรถตู้ขึ้นมานะครับที่โรงเรียนขับมาเนี่ยไม่ได้ฝืนแบบ เอ้ยอยากอยากลองอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือก็มากับ จี พี เอส อ่ะตั้งแล้วแล้วก็มามาเรื่อยๆไม่รู้ว่าใกล้ถึงหรือจุดไหนอยู่ดีขับมาทีมันก็จะจะถึงแล้วไง
เป็น อ่ามันจะถึงละแล้วมัน
มันถึงแล้วก็เลยเออไหนๆก็ มาละ สวยอยู่ ก็ แต่แต่พี่ว่า บ่ายโมงยี่สิบสามอยู่ ไม่น่านอนเพราะว่าเราเราอยากเที่ยวมากกว่าเราอยากมานอน
ไม่ ค่ะ
ก็คง
เราอาจจะไปดูปลาน้ำโขงก็ได้ไปไหม
อ่า
พอมีปลาน้ำโขง
จากจุดนี้ถ้ากลับจังหวัดเชียงรายก็ เกือบสองชั่วโมง
โอเค
หรือว่า ไปหาที่นอนดีๆที่มันสวยๆที่มันมีติดน้ำติดอะไรหรือว่าดู หรือว่าไม่รู้อ่ะภารกิจของโรงเรียนคือค่ำไหนนอนนั่นครับ
อ่ามันยังไม่ค่ำเลยไม่อยากนั่ง
นะ มันยังไม่ค่ำมันยังไม่ค่ำง่ายก็มันยังไม่ไม่รู้จะอยู่ทำไมในรถ
ค่ะ
เพราะเราอยู่กันแค่สองคนแล้วจุดนี้ก็ห้ามจุดเตาจุดอะไรด้วยก็ กลางคืนคงจะเงียบมาก
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ค่ะใครอยากมาเที่ยวหรือว่ามา
อ่ามีเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่ ครับ
ชมบรรยากาศอยู่ตรงนี้ก็
นะ
มาพักได้
คือคือเส้นทางในการขับรถมามันสวยครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องมาดูตรงอุทยานแต่ให้มาดูตรงเส้นทางการเดินทางมาดีกว่า
โห Amazing มาก
Amazing Amazing คิดถึงพี่ฟอร์ดเลยอะ คิดถึงรถฟอร์ดที่อยู่ที่บ้านเลย
ค่ะ
ถ้าเอารถฟอร์ดมานี่ก็ จิ๊บจิ๊บเลยนะเนี่ยฟอร์ดโฟ
<laughs>
ไปงั้นเราก็เดินทางกันเลยดีกว่าพี่น้อง
จ้ะ ค่ะ
จ้า ทาสแมว ทาสแมว
แม่
ไหนดูสิเอามาให้ดูหน่อย
สวยมากอ่ะเอากลับบ้านขอเจ้าหน้าที่ได้ไหมอ่ะ อืม สวัสดีค่ะพ่อจ๋า
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> พ่อจงพ่อจ๋านี่พอแล้ว พอแล้ว กลับบ้านเราดีกว่างั้นเธอก็อยู่กับแมวแล้วกัน
โอ้
ไปละ
มันยังเด็กอยู่เลย
นี่ถ้าเป็นรถ
อืม
อเนกประสงค์รถพวก เอส ยู วี พวกนี้ขึ้นมาสบายๆเลยครับ รถตู้คอมพิวเตอร์ <laughs> ไม่น่ามานะ ไม่น่ามาพี่น้องเอ้ยห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีนะครับแล้วมีที่อาบน้ำด้วยมีฝักบัวนะครับเดี๋ยว ขออาบน้ำที่ จะได้เปลี่ยนชุด <laughs> ขออาบน้ำที่อุทยานนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะอาบน้ำอาบท่าก่อนดีกว่าก็ ที่แรกว่าจะอาบน้ำในรถอาบน้ำฝักบัวในรถเนาะแต่ว่าที่นี่มีน้ำเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำเช็ดตัวก็เดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับตอนเย็นไม่ต้องอาบละที่นี่หนาวแล้วนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดแป๊บนึง อะไรเนี่ย ทาสแมว
หนูอยากไปอยู่เชียงรายค่ะ ไปอยู่เชียงรายด้วยได้ไหมคะ ขอไปอยู่เชียงรายด้วยได้ไหมหนูอยู่ตรงนี้มันหนาว
หนาวที่ไหนที่อุ่นลงไปทุกข้างล่างนั้นร้อนจะตายเอาลงมาทำไมเนี่ยมันจะบ่น เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดดีกว่าอาบน้ำอาบท่าก่อนแป๊บนึง น้ำเย็น สูงความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะพันเท่าไหร่นะ เกีย
ไม่ได้
พันสามสิบแปดไหม น้ำที่นี่แรงกว่าบ้านเราอีก และก็เย็นมากน้ำมาจากไหนเนี่ย
น้ำ น้ำจากบนเขาไง
บ้านเราใช้ปั๊มสามร้อยห้าสิบวัตต์
ยังไม่แรงเท่าเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่สู้อันนี้แรง นี่ก็สปาเลยอะแต่ว่าเสียอย่างเดียวห้องน้ำสะอาดสะอาดนะครับมีผึ้งอยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่ง
อ๋อ
ไล่ก็ไม่ออกปัดก็ไม่ออกปัดก็บินหนีเข้าไปก็เลยต้องอาบน้ำกับผึ้ง
ต่อยอ่ะ อ่าฮะ
แล้วไปเราอาบน้ำมันก็ฟู ว่าจะเพิ่มขนาดสักหน่อยเมื่อกี้นี่ <laughs> ไปเดี๋ยว
อ่ากุญแจรถด้วยนะ
จะอาบน้ำเรียบร้อยเดี๋ยว แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ โอ้โหจะมีใครเหมือนใช้ชีวิตเหมือนลุงเด่นเนี่ย ขับรถมา จากที่เราอยู่เมื่อกี้ที่พะเยาเนาะร้อยยี่สิบกว่ากิโล
อืม
มาอาบน้ำ <laughs> แล้วก็กลับ
อืม
<laughs> ไปไปหนาวแล้ว สดชื่น อาบน้ำบนดอยนี่มันสดชื่นจริงนะ มันแบบ
อืมน้ำมันเย็น
น้ำเย็นแล้วน้ำแบบไม่ต้องมีคลอรีนไม่ต้องมีอะไรมันแบบอ่าแล้วมันกระปรี้กระเป๋า โอ้ โอ้ชาร์จแบตเต็มที่เลยครับได้อาบน้ำนี่เหมือนกับการได้นอนหลับเหมือนกันนะชาร์จ จากเหนียวเหนียวจากเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยพอได้อาบน้ำเข้าไปแล้ว
อืม
สดชื่น
สดชื่นค่ะ
เอาภารกิจค่ำไหนนอนนั่นครับไม่รู้จะค่ำไหนไม่รู้จะนอนไหนก็ไปเรื่อยๆ
ลุงเด่นนี่ถือว่า มาอาบน้ำไกลมากเลยนะเนี่ย เสียงด้วยนะ
ขึ้นดอยมาไกลขนาดนี้ เพื่อที่จะมาอาบน้ำเนี่ยนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะลงดอยกันไปนะครับ อึบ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 
ชันมาก
อ่าพี่น้องไป
เจ้าหน้าที่บอกไม่ชันนะเนี่ย
เขาอยู่ประจำ ไปเดินทางกันครับ
ค่ะ
อ่าลงมาข้างล่างแล้วนะครับปลอดภัย สบายเมนคัสนิดหน่อยแต่ขาลงสบายนะ
ค่ะแป๊บเดียวเวลาลง
ขาลงดีกว่าครับเราทดเกียร์ช่วยเอาแต่ว่าขาขึ้นก็ ชันๆหน่อยแล้วก็เราเพิ่งจะมาครั้งแรกมันก็เลยดู
ดูน่ากลัว
อ่าดูดูบาดเสียวนิดหน่อยแต่พอขาลงมาเออก็ไม่ชันมากนะอะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆครับภารกิจค่ำไหนนอนนั่นพี่น้องหาที่สวยๆก่อนสำหรับนอนคืนนี้นะครับไป นะครับมุ่งหน้าสู่เชียงรายนะครับ
ค่ะ
ผมก็มาถึงอำเภอภูซางนะครับของอำเภอเชียงคำนะครับที่อ่านี่นี่ประตูสู่หลวงพระบางพี่น้อง อ่ามันมีมันมีด่าน เขาเรียกด่านอะไรด่านกิวหกเลยครับแดนถาวรครับนี่นี่ ด่านถาวรบ้านหัวกิวหกนี่ครับอ่าสามารถข้ามไปประเทศสปปลาวได้ตรงนี้ครับนะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่รู้ว่าที่อุทยานแห่งแห่งชาติภูซางนี่ให้ให้นอนหรือเปล่าถ้านอนโรงเรียนก็อาจจะนอนที่อุทยานนี้นะครับหรือว่าถ้านอนที่น้ำตกได้ผมก็นอนที่น้ำตกเลยนะครับ ตลาดการค้าชายแดนลาวสิบเก้ากิโลเองครับเนี่ยภูชีฟ้าไปห้าสิบหกกิโลครับไปเข้าสู่ใกล้เข้าสู่เขตจังหวัดเชียงรายนะครับนะก็ขี่รถอ้อมๆพะเยาเชียงรายมันเป็นบ้านพี่เมืองน้องอยู่ติดๆกันเนาะนะครับใกล้ๆกันนิดเดียว บางอำเภออยู่ติดกันครับ จริงๆถ้าด่านเปิดเนี่ยน่ามาเที่ยวมากนะครับด่านชายแดนลาวนะครับตลาดการค้านะ ข้ามไปก็น่าจะเป็นแขวงอะไรเนาะของสปปลาวแต่ว่าไปหลวงพระบางไม่ไกลครับมาถึงนะครับ มีลานกลางเต็นท์นะ ตรงนี้ ติดน้ำเลยครับสวยมากอุ้ยเราอาจจะได้ที่ที่นอนแล้วครับคืนนี้ สวยมาก
น้ำแม่ก็เขียวดีแท้
เออน้ำเขียวเขียว เดี๋ยวให้ดู
ถ้ามาอยู่อยู่พี่ว่าทีบอก
นี่เราจะมาจอดรถนอนนี่เลย
นี่ไงฟ้าตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะ
นี่นี่ดูดูนี่แค่นี้ก็เป็นน้ำเลยครับเนี่ยเขียวเขียวเลยนะเห็นไหม นี่แล้วก็น้ำตกภูซางก็อยู่ไม่ไกลตรงจากจุดนี้ครับว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง นะครับถ้าตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาให้จอดรถนอนนะ สวยเลยมันอยู่ในวันอ่าวรรณคดีไทยนะอาจนอนแถวนี้อาจจะเจอกรินนารีครับ กรินนารีมาเล่นน้ำแถวนี้พี่น้องดูเขียวเลยน้ำ น้ำตกภูซางก็อยู่ ติดถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ข้างบนนี่เองนะคืนนี้โอ้นี่มีรถแคมป์มา รถตู้นะเขาก็มาจอดนะครับก็โอ้ยบรรยากาศดี น้ำใส นี่ เราแค่นอนในรถนะแต่ว่าเราตื่นเช้ามาไม่ไม่มีทะเลหมอกนะครับแต่ว่าคงจะเห็น ก่อนจะนอนเห็นแม่น้ำอย่างนี้มันก็โอเคมากอ่าค่ำไหนนอนนั่นลุงเด่นครับพี่น้องมีส้มตำขายเลยนะมีแม่ค้าสาวสวยมาขาย <laughs> ส้มตำ เอากินตำอะไรดีเนาะตำปูปลาร้านะครับ นะ โอ้มีคอหมูย่างน่ากินอ่ะมีคอหมูย่างมีปลาเผา โอ้นี่ น่ากินมากดูเขาเขาเขาย่างไว้อย่างนี้ครับนี่กำลังน่ากินเลย ช่วงนี้ลูกค้าเยอะกว่าครับ
ได้อยู่เจ้า
มีอยู่มีเรื่อยๆอยู่เนาะ น่าเป็นคนพะเยานี่กะครับ อ่า แม่ค้าก็กำลังจะเก็บ กลับบ้านเขากำลังเก็บของใส่ตู้หมดแล้วเรามาซื้อทีหลังอันนี้แหละอร่อย <laughs> ลูกสาวก็แม่ โอ้ลูกสาว <laughs> สาวสาวพะเยาครับ
ข้าวหมูเอาค่ะ
อ่า ผมก็จะกินเสือเหมือนกันครับเดี๋ยวนี้เสือร้องไห้อยู่ เอาแต่เอาแต่ เอาแต่ส้มตำ
เจ้า
ร้านนี้ก็เปิดทุกวันนะครับเนาะ
เจ้าทุกวัน
อ่า ช่วงปีใหม่นี่คนไทยอย่านักขนาดแต่
เจ้าพอประมาณนะคะ
อ่า
โควิดเนาะเจ้าเนาะ
ครับตามสถานการณ์
โควิดของอ่ะ
อ่าลูกค้ากับวิทวิทหน่อยได้ <laughs> โอ้ นี่เรามาดู เออโธ่ส้มตำใส่ปูตัวเอง ปูน้ำตกอ่ะอ่า อืม กำลังจะกลับบ้านพอดีนะ อยู่น้องขออยู่แถวนี้ใกล้ๆนี่ครับ อ่า แม่ค้าแม่ค้าส้มตำที่นี่สวยนะ <laughs> เดิน
ขอบคุณค่ะที่ชม
เดิน เดินผ่านไปรอบนึงยังกลับมาซื้อส้มตำมา
ขอบคุณค่ะที่ชม
ขับรถตู้วนสองรอบอ่ะเพื่อที่จะมากินส้มตำร้านเนี่ย
เออบ้านเลยมัด เมียนเร็วแต่วันนี้เอเลยเฮ้เขาไปก่อนเฮาเฮ้ยวันนี้
อืม โอ้นี่ครับ ส้มเอ่อร้านส้มตำเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกเลยนะครับเนี่ยถ้าหันมาทางนี้นะก็คือน้ำตกภูซางก็จะอยู่ตรงนี้เองเห็นไหม นี่นี่น้ำตกน้ำตกภูซางก็ก็อยู่ตรงนี้เองนะครับก็จะซื้อปลาซื้อไก่ซื้อหมูซื้อไข่ ไปกินที่น้ำตกได้ครับวันนี้เป็น ส้มตำสาวพะเยาครับอ่า
พี่เอาใส่ถุงแล้วจ้ะ
ใส่ถุงครับ ส้มตำครกกี่บาทครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ
อ้อพักไปก่อนค่ะ
เอาเอาพักหน่อย เอาไข่ได้ไหม เอาไข่ด้วยไม้หนึ่ง ส้มตำสาวเหนือครับพี่น้อง หอมกลิ่นปลาร้านะ หอมปลาร้าครับ ตรงนี้เป็นเหมือนนอนได้ก็ครับเนาะ เคยมีคนมาไม่เคยมีคนมานอนไหมครับตรงลานตรงเนี้ย
เอ๊ะมันแน่ใจเจ้ามันมีร้านกินข้าวกลางเต้นอยู่ตรงพ้นเจ้า
อ๋อครับครับแต่ว่าตรงนี้วิวมันสวยดี
อ๋อ
มีคนสั่งอีกคนนึงเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ มาสั่งตอนไหนเขาสั่งเร็วกว่าเราอีกแล้ว นี่ใครก็มาอุดหนุนได้นะครับนี่ร้านน้องร้านน้องกันอยู่กับครับนี่
ร้านแม่บัวจันทร์ แม่บัวจันทร์เจ้า
อ๋อร้านแม่บัวจันทร์ <laughs> จะถามชื่อลูกสาวว่าดิ๊กๆ
ร้านน้องแอนเจ้า
จะ อ๋อร้านน้องแอนอ๋อร้านน้องแอนเนอะพี่น้องถ้าใครมาแถวภูซางก็มาชิมได้ร้านน้องแอนเออ น้องแอนคนงามตัวเองเอาใครไม่ครับ <laughs> ร้านน้องแอนคนงาม
แหนมงามน้อย
นะครับ
งามนัก
อ๋อ มากับมาอุดหนุนได้เป็นเป็นซุ่มซุ่มขายเนี่ยนะครับนี่นี่เป็นซุ่มซุ่มอย่างนี้เลยนี่ฮะ ร้านน้องแอนนะครับอืม อ้าว แม่ค้าคนสวยครับ พอหอมปากหอมคอ <laughs> ในให้มันเป็นหอมปากหอมคอในคลิปหน่อยอ่า
สิบค่ะ
จ้า
ไหมคะ
ข้าวข้าวเหนียวไม่เอาไม่เอาก็ได้ครับ นะก็
ดังแต่วันนั้นแล้วนะมันดังตั้งแต่คนละลีจมกลางหัวนี่ละ
อ๋อตรงนี้นะครับอ๋อ ที่ว่าเฟอร์รารี่ชนกันนะนะอ๋อครับเนี่ยขอบคุณครับเห็นไหมน้ำตกไหมครับเจอน้ำตกแล้วน้ำตกอยู่ติดถนนเลยครับ เห็นไหม
ฝั่งนี้ให้ไปนั่งนั่งกินข้าวนั่งอะไร
อ่าฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านแบบ นี้น้ำตกสวยไหม
มีของกินเยอะแยะเลยเห็นด้านเนี้ย
อ่าเห็นไหมโอ้ยน้ำตกภูซางครับมีมีทางเดินขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับนี่ คนก็มานั่งชมวิวชมอะไรกันครับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนี่มีแต่สาวๆหมดเลยเนาะ มีแต่สาวๆนะครับมีแต่ มีแต่สาวแก่ <laughs> มีแต่สาวสาวแก่มีแต่สาวๆเจ้าหน้าที่ใจดีด้วยคือเขาบอกว่าถ้าจะ เอามานอนมากางเต็นท์เนี่ยให้มานอนตรงที่มีเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่ตรงตรงนี้ดีกว่ากลางคืนจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาพักอยู่ตรงนี้มันจะได้ปลอดภัยเรานะครับก็ มีห้องน้ำมีห้องท่ามีเตาอย่างดีเลยมีห้องน้ำให้มันมันสะดวกสบาย
ค่ะ
แต่ตรงนั้นอาจจะวิวสวยแต่ว่ากลางคืนที่นี่มันจะเปลี่ยวมาก
ใช่ค่ะมันติดถนนด้วยเนาะอืม
อ่ามันจะไม่ค่อยมีรถ เราก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะโอเคกว่า
จ้ะ
นะน้ำใสมากน้ำอยู่ข้างๆเนี่ยครับแล้ว
แล้ว
แล้วมันมีปลาอะไรไม่รู้เป็นสีดำครึ่งท่อนอ่ะเมื่อกี้ไปดูเข้ามา
ไปดูไหมไปเดินอีกดูไหม
อ่าเดี๋ยวพาไปดูปลาเนี่ยข้างในปลากระบอกเลยครับ ครับเหมือนปลากระ ที่ที่ว่าข้างกลางมันเป็นสีดำอย่างเงี้ย ปลาจิกครับอ๋อ
อ่า
ปลามันท่อนเขาแหละ
ป่าปะเทอเอาล่าแบบนั้นนะ
นี่เดี๋ยวมาดูนี่
ไป
ถ้าใครมาพักที่นี่นะก็ก็มีเนี่ยห้ามส่งเสียงดังห้ามทำความสะอาดแล้วมีเตานี่
โอ้นี่ไง มี ใช่มีเตาให้เผามีโต๊ะให้นั่ง
เราเราดูมีเก้าอี้นี่ นี่แล้วมีมีเตานี่นี่
ค่ะ
ซื้อซื้อเนื้อมาพอย่างไหมนี่
โอ้
เห็นไหม
เผากุ้งก็ได้เนี่ยไปซื้อกุ้งที่อำเภอเทิงนี่
ไอ้ ย่างได้นี่นี่มีมีน้ำล้างมือไม้ล้างมือตรงนี้
ค่ะ
ให้ แล้วด้านข้างนี่เป็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำที่
โอ้สะดวกสบายค่ะ
ใสมาก มีปลาอย่างที่พี่ว่าเมื่อกี้แหละ
อือหือ
ก็ก็โอเคที่ถามเจ้าที่ว่าขอรถมาจอดตรงนี้เพื่อเราจะกางออนิ่ง ยังไงก็เต็มที่เลยนี่กางออนิ่ง
ค่ะ โอ้น้ำใสมาก
เออ แล้วก็ นี่ ดูดูน้ำสิ
โอ้ น้ำสี
เผื่อเผื่อพี่นอนอยู่โอ้
สีสวยเนาะ นี่เธอ
อาบน้ำได้เลย
ใช่
ใสกับ เขียวมรกตนี่นี่ให้ดูปลาเดี๋ยวให้ดูปลาที่ที่พี่พูดถึงเมื่อกี้
ไหนไหน
เดี๋ยวจะไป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 ปลาอยู่ตรงนั้นดูนะ เห็นไหมเห็นไหมที่บอกมันมีตัว
อ๋อตรงกลางเป็น
เออที่ครึ่งตัวมันเป็นสีดำเห็นไหมนะ
อ๋อเขาอยู่กันเป็นฝูงเลยเนี่ย
อ่าอยู่เป็นฝูงเลย ไหนละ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 
อืม
กล้องกล้องอย่าขยับนู่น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 เห็นไหมครับ เนี่ย
อืม
ตรงกลางตัวลำกลางตรงอู้เป็นฝูงเลยนะ
อืมเป็นฝูง
เยอะเยอะเยอะเลย นี่ครับ
อืมธรรมชาติดีมากเลยเย็นอากาศเย็น
ก็ เมื่อกี้เจอเจ้าหน้าที่ตอนเราไปถามลานจอดรถก็บอกเอ้า กำลังจะถามพี่ ตรงตรงนี้จอดนอนได้ไหมก็เอ้าลุงเด่นเหรอ
อืม
ทักด้วยเมื่อกี้ บอกถ้ามาจอดนอนเดี๋ยวตอนตอนเย็นในแฟนมาเข้าเวรให้
เจ้าหน้าที่ก็เป็นอ่า
นอนเลย
อืม
จะบอกแฟนให้เดี๋ยวเราก็จะ น่าจะหมายโรงเรียนตอนนี้เลยครับที่น้องนี่ น่าจะนอนตรงนี้เลยครับนะ กินข้าวกินปลากันแล้วก็มีห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบาย
นี่อากาศดีมากเลยอ่ะ
มีก๊อกน้ำให้
เย็น
ลองเดินไปทางนู้นหน่อยใช่ไหม
เย็นแล้วก็เหมือนเหมือนโอโซนมันแบบมันมันเย็นแบบสดชื่นอ่ะ
อืมถ้าเธอถอดแมสเธอจะเย็นกว่านั้น
อืม
โอ้โห
มานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่ามั้งลุงเด่น อืม
น้ำใสมากก็เหมือนวังเวียงเลยตรงนั้นแหละ
เออเนาะ เอ๊ะได้เตะวังเวียง
โอ้ใคร ฮะ
วังเวียงไปยังเตะได้แบบ
เขียวอย่างนี้นะแล้วมีต้นไม้ใหญ่อย่างนี้นะแล้วเราก็โดดน้ำกัน ตรงนี้สวยมาก
สวย เดี๋ยวพักน้ำด้วย
นี่ มีคนใครไม่รู้มาจุดเตานี่รอบก่อน แต่เราไม่จุดหรอก สวย
สวย
อาบน้ำได้เลยครับเนี่ย ถ้าเอามากรองๆหน่อยกินได้เลยนะเนี่ยน้ำที่นี่ใส
เดี๋ยวมาดูเถาวัลย์เขาเนี่ยใช่เถาวัลย์ไหมหรือเขาเรียกอะไร
อืม เขี้ยเขาหลวง
อืม นี่แล้วเราก็
มีมะเดื่อป่า
เอาไอ้นั่นน่ะ
อืม
ชิงช้าเนาะ ไปนอนเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืมสวยสรุปว่าไง นอนที่เนี่ยนะเพราะว่าอ่ะถือกล้องให้หน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผมมี
จ้า
โปรแกรมจะพาเพื่อนๆพา เอฟ ซี ไปดู ซากุระ
อื
เมืองไทยนะ
ม
ดอกพญาเสือโคร่งกำลังเบ่งบานเบ่งเบ่งบานเบ่งบาน
เบ่งบานเออเบ่งบาน
เต็ม เลย จะสวยมากนะครับกำลัง search ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วจะสวยมากนะ จะไปที่ไหนพรุ่งนี้ต้องรอดูครับแต่ว่าสวยแน่นอนนะ
ค่ะ
แล้ว กะว่าจะไปนอนบนภู อะไรนะที่ที่เราไปเมื่อเช้า
ผ่าตั้งเหรอคะ
ภูซอยดาวอ่ะที่เราไปภูที่เราไปมาเมื่อเช้า
อ๋อภูชีดาว
ไม่ใช่โอ้เธอนี่ก็คนละเรื่องกันละ
อันไหนอะไปไหนมาเมื่อเช้า ภูอะไรอ่ะ
ก็คิดวันนี้อ่ะครับเมื่อเช้าไปไหนมานะตอนตอนเที่ยงเนี่ย
อ๋อภูลังกา
อ้าวภูลังกา
<laughs>
กะว่าจะนอนชมทะเลหมอกไม่ได้เห็นทะเลหมอกก็เลยลงมาข้างล่างวันนี้ก็อาจจะมานอนติดน้ำน้ำ
ค่ะ
น้ำตก
น้ำตก
โอ้สวยสวยมากใสมากเลย
นี่มาจากไหนนะน้ำใส
อืม
เนี่ยจากถ้ำหรือเปล่าเนี่ย
ละ ต้องออกมาจาก ออกตรงไหนอะแต่ว่าน้ำตกก็อยู่หลังเราเนาะ
อืมดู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 น้ำสีเขียวเลยนะ
น้ำตกอยู่ข้างหลังนี่ น้ำเขียวสวย ใครอยากดูน้ำตกใครอยากเล่นน้ำก็ไปจุดนั้นได้นะครับหรือว่าใครอยากจะมาแคมปิ้งมาเอ่อกางเต็นท์นอนก็มาอยู่จุดนี้เพราะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านหน้ามันจะได้ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ คือ ค่ะคือบางบางท่านที่มาเที่ยวแล้วก็เดินทางไกลก็แวะพักตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่า
อุ้ย เนี่ยล่ะ
ลูกเดือลูกเดือ ลูกเดือป่านะครับ
อืม
ก็ตอนเย็นนี่คงจะ พักแรมค่ำไหนนอนนั่นคืนนี้เราจะนอนในเขตอุทยานนะติดลำน้ำหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะวันนี้จะจัดเต็มเปิด
ค่ะ
กาง awning หน่อย
อืม
อ่า drip กาแฟสดตอนเช้าๆเพราะมาสองสามวันแล้วนอนในรถอย่างเดียวนะไม่ได้กาง awning
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะกาง awning แล้วก็จะทำกับข้าวใครดูคลิปก่อนหน้า มันช่องพี่หรือเปล่านะ ที่เราไปซื้อเสือร้องไห้มา
ใช่ค่ะ
คืนนี้เราจะกินเสือร้องไห้กันเดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่ว่าเขาให้กินหรือเปล่า
ให้กิน <chuckles>
แต่ว่าเราจะกินในเราไม่ได้ก่อเตาเขาเขาว่าในอุทยานห้ามกินหมูกระทะนะ
ค่ะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่ดู
เอาจริงเหรอ ไม่น่าจะนะขนาดเนี้ยเขายังย่างเลยเนี่ย <chuckles>
อันนี้ไม่รู้ใครมาทำมันก่อนก่อนก่อนสงกรานต์แล้วมั้งแต่ในอุทยานแต่ของเราก็จะมีโต๊ะ กินบนโต๊ะนะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เตาแก๊สเล็กๆไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นไร เดี๋ยวเราก็จะ ในห้องน้ำห้องท่าอยู่ตรงไหนไม่รู้
น่าจะตรงนั้นนะคะ
ตรงนู้นนะฮะ โอ้อากาศทำไมมัน
ดีมากเลยเนาะ
หลับสบายมากเลยนะครับมาสามวันนี้ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะ สามสี่วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะครับ
สบายมากเลยเที่ยวเที่ยวเที่ยวช่วงอากาศเย็น
คือ แค่พัดลมนี่ก็หนาวพัดลมนี่ยังไม่ได้เป่าใส่คนเลยพัดลมนี่เป่าให้มันให้อากาศเฉยๆ
ค่ะ
อ่า ไปเดี๋ยวเรา ขอตัวเคลียร์รถเคลียร์สถานที่หาทำเลที่สวยที่สุดก่อนแล้วเราจะ จอดรถตรงไหนรอติดตามครับพี่น้อง
คลิปหน้านะครับเรามากินเสือร้องไห้กันครับพี่น้องกินใส่กับหม้อกระทะทองเหลืองครับนั่งเหมาอุทยานกินอยู่ในอุทยานอากาศเย็นๆกินเนื้อย่างแบบอุ่นๆครับอ่าเดี๋ยวจะมีคลิปเต็มๆให้รอติดตามวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ